ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันเสาร์ วันที่สาม เดือนที่สอง ในหัวข้อเรื่อง จงผลิตชัยชนะในทุกสถานการณ์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อที่ห้าสิบเจ็ด สาธุการแด่พระเจ้า ผู้ประทานชัยชนะแก่เรา โดยพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พี่น้องคะ นี่ยังเป็นช่วงต้นๆของปีนี้ และสิ่งสำคัญคือ คุณต้องตัดสินใจว่าจะดำเนินชีวิตอย่างไร จงตั้งใจแน่วแน่ว่า คุณจะชนะทุกวัน นั่นคือคุณกำลังจะทำให้พระคำเกิดผล และความสำเร็จของคุณจะไม่มีขีดจำกัด อะไรก็ตามที่คุณได้ทนทุกข์ ซึ่งไม่สอดคล้องกับการจัดเตรียมของพระคริสต์ในข่าวประเสริฐของพระองค์ ไม่ได้มาจากพระเจ้า คุณต้องรับผิดชอบต่อชีวิตของคุณ นั่นคือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณ พระเยซูตรัสในมาระโกบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบสามว่า เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า ถ้าใครสั่งภูเขานี้ว่า จงลอยลงทะเลไป และใจไม่สงสัย แต่เชื่อว่าจะเป็นไปตามที่สั่งนั้น ก็จะเป็นไปตามนั้นจริงๆ พี่น้องคะ จากนั้นในมัทธิวบทที่สิบเจ็ดข้อที่ยี่สิบ พระองค์ตรัสว่า ถ้าพวกท่านมีความเชื่อเท่าเมล็ดมัสตาร์ดเมล็ดหนึ่ง พวกท่านจะสั่งภูเขานี้ว่า จงเคลื่อนจากที่นี่ไปที่โน่น มันก็จะเคลื่อนไป และสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพวกท่าน จะไม่มีเลย นี่หมายความว่า ด้วยความเชื่อของคุณ คุณสามารถเป็นอะไรก็ได้ คุณสามารถมีอะไรก็ได้ และคุณสามารถทำอะไรก็ได้ คุณมีความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุด คำถามก็คือ คุณใช้ความเชื่อให้เกิดผลหรือไม่ จงใช้ความเชื่อของคุณ เพื่อรับมือกับวิกฤตของชีวิตทุกวัน จงปฏิบัติตามพระคำ ยากอบบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบสองกล่าวว่า แต่จงเป็นผู้ประพฤติตามพระวจนะ ไม่ใช่เป็นเพียงผู้ฟังเท่านั้น มิฉะนั้นจะเป็นการหลอกตัวเอง ดังนั้นจงผลิตชัยชนะและความมีชัยในทุกสถานการณ์และสภาวะการณ์โดยการปฏิบัติตามพระคำ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับพระคำของพระองค์ และฤทธิ์อำนาจของพระคำ ที่จะทำให้เกิดสิ่งที่พระคำนั้นพูดถึง ในตัวข้าพระองค์และเพื่อข้าพระองค์ ข้าพระองค์ดูแลชีวิตของข้าพระองค์ เพิ่มพูนความเชื่อของข้าพระองค์ ผ่านทางพระคำ และทำให้ความเชื่อเข้มแข็ง โดยการใช้ ด้วยเหตุนี้ ข้าพระองค์จึงผลิตชัยชนะ และมีความชัยในทุกสถานการณ์ และทุกสภาวะการณ์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า นี่ยังคงเป็นช่วงต้นๆของปีนี้ และสิ่งสำคัญก็คือ คุณต้องตัดสินใจว่าจะดำเนินชีวิตของคุณอย่างไร จงตั้งใจแน่วแน่ว่า คุณจะชนะในทุกวัน นั่นคือ คุณกำลังจะทำให้พระคำเกิดผล และความสำเร็จของคุณจะไม่มีขีดจำกัดค่ะ จงผลิตชัยชนะ และความมีชัยในทุกสถานการณ์ และสภาวะการณ์ โดยการปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้านะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์